อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ให้ดุอาเช้าและเย็น ดุอาของท่านนบีนะครับนบีอ่านเช้าอ่านเย็นไม่เคยทอดทิ้งเลย เราตามนบีก็เราพยายามอ่านตามนบีก็แล้วกัน ถ้าอ่านไม่ได้ก็เปิดหนังสือดู ถ้าอ่านได้ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ดีมาชาอัลลอฮ์ ผมจะอ่านอัลลอฮุมมะอินนี อัสอัลุกัลอาฟิยะตะ ฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ อัลลอฮุมมะอินนีอัสอัลุกัลอาฟวะ วัลอาฟิยะ ฟีดีนี วะดุนยายะ วะอะฮลี วะมาลี อัลลอฮุมมัสตุร อาวรอตี วะอามินราวอาตี อัลลอฮุมมะฮฟิซนี มินบัยนียะดัยยะ วะมินคอลฟี วะอันยามีนี วะอันชิมาลี วะมินฟาวกี วะอาอูซุบิอะซะมะติกะ อันอักตาละ มินตะฮตี อ่านอีกเที่ยวไหม อัลลอฮุมมะอินนี อัสอัลุกัลอาฟิยะตะ ฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ อัลลอฮุมมะอินนี อัสอัลุกัลอาฟวะ วัลอาฟิยะ ฟีดีนี วะดุนยายะ วะอะฮลี วะมาลี อัลลอฮุมมัสตุร อาวรอตี วะอามินราวอาตี อัลลอฮุมมะฮฟิซนี من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. เอาอ่านเอง อีกเที่ยวเถอะ จะอ่านอีกไหม เอาอ่านเชิญ
اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي آمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي.
เบื่อยัง ไม่เบื่ออ่านอีกเที่ยวหนึ่ง
اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي.
ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าเนี่ยอัลลอฮุมะฟัซนีนะ คำแปลฉันขอความคุ้มครองฉันขอจากอัลลอฮ์แต่ประทานพลานามัยที่ดีให้แก่ฉันทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ข้อที่สองฉันขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ ให้มีพลามัยที่ดี และการอภัยโทษ ในศาสนาของฉันในดุนยาของฉัน ในครอบครัวของฉันในทรัพย์สินของฉัน อัลลอฮ์ ปกปิดความลับของฉันความอับอายของฉัน และให้ความปลอดภัยจากความกลัวของฉัน อัลลอฮ์โปรดรักษาฉัน ข้างหน้าฉันข้างหลังฉัน ข้างขวาฉันข้างซ้ายฉันข้างบนของฉัน ฉันขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ด้วยความยิ่งใหญ่ของพระองค์ อย่าให้ฉันถูกสูบถูกแผ่นดินสูบ ข้อที่หกถูกแผ่นดินสูบ อ่านอีกเที่ยวไหมครับ
อัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลอาฟิยะตะ ฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ อัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลอาฟวะวัลอาฟิยะตะ ฟีดี ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي.
ข้อที่หกนี่ถูกแผ่นดินสูบนะ อย่าให้อัลลอฮ์คุ้มครองฉันอย่าให้ถูกแผ่นดินสูบ ถูกแผ่นดินสูบนี่ เป็นเรื่องจริงนะมีนะ ข่าวเนี่ยมันออกมาอยู่บ่อยๆนี่ช่วงน้ำท่วมเนี่ยแผ่นดินสูบก็เยอะ ตายหาศพไม่เจอ ก็ไปอยู่ใต้ดินไปแล้วล่ะ หกศพ อ่านอีกไหม มัดบอกว่าลงได้แล้วเอา